อยากดูสารคดีเต็มเรื่องแบบไม่มีโฆษณาคั่น โหลดแอป Doczilla เลย
Doczilla สตรีมมิ่งสารคดีบนทุกอุปกรณ์ของคุณ มือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ ทีวี ดูสารคดีได้ทุกที่ทุกเวลา ทั้ง iOS และ Android
Doczilla, Know the Unknown.
ในพระคัมภีร์เก่ากล่าวไว้ว่าบนยอดเขาไซนายโมเสสได้รับพระบัญญัติสิบประการจากพระเจ้าซึ่งเป็นกฎเกณฑ์ในการนำผู้คนสู่ความชอบธรรม แต่สัตว์ป่าแห่งไซนายมีกฎเกณฑ์ของตนเองนั่นก็คือกฎแห่งความอยู่รอด ที่นี่ที่อยู่ที่แตกต่างอย่างยิ่งสองชนิดเกิดขึ้นเคียงข้างกันสถานที่หนึ่งถูกกำหนดโดยความบริบูรณ์ของน้ำ และอีกสถานที่หนึ่งกำหนดโดยการไร้ซึ่งน้ำโดยสิ้นเชิง ไม่มีที่ใดที่มนุษย์จะอยู่ได้ ทว่าท่ามกลางวิวัฒนาการของทั้งสองความสมบูรณ์นั้นกลับเป็นที่ประจักษ์ คาบสมุทรไซนายตั้งอยู่ตรงจุดที่แอฟริกาและตะวันออกกลางเริ่มแยกห่างออกจากกัน ที่นั่นเทือกเขาหินทอดลงสู่ก้นทะเลแดงอย่างลาดชัน ก้อนหินที่เก่าแก่ยิ่งกว่าพระคัมภีร์เหล่านี้ได้พบเห็นการแยกของมวลแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ตั้งแต่ยุคของไดโนเสาร์และยุคแรกเริ่มของมนุษย์ และจากภายในที่ไร้ความปราณีจุดเชื่อมโยงแรกในห่วงโซ่ชีวิตของทะเลทรายได้กำเนิดขึ้น การยึดครองก้อนหินเหล่านี้คืองานของพืชที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นเพื่อค้นหาน้ำทุกหยาดหยดที่มีต้นวูลเวิร์ธจึงหยั่งรากลึกลงไปตามซอกหิน เส้นขนเล็กๆช่วยบดบังจากรัศมีเจิดจ้าของดวงอาทิตย์ ด้วยอาหารที่มีเพียงน้อยนิดสัตว์ในทะเลจึงต้องแสวงหาช่องทางของตัวเอง ด้วยหน้าตาที่เหมือนกระต่ายร็อกไฮแรกดูผิดที่ผิดทางในโลกอันโหดร้ายนี้แต่มันสามารถปรับตัวเข้ากับชีวิตบนก้อนหินเป็นอย่างดี ฝ่าเท้าที่ยืดหยุ่นปกคลุมด้วยของเหลวที่คล้ายเหงื่อเพื่อช่วยให้พวกมันสามารถเกาะพื้นภูเขาที่แสนลื่นได้ ทั้งไฮแรกและช้างต่างมีบรรพบุรุษเดียวกันเมื่อกว่า ห้าสิบห้า ล้านปีก่อน เช่นเดียวกับหญ้าขนาดใหญ่ของมัน ไฮแรกซ์มีฟันหน้าที่คล้ายกับงาคู่ยาว เจ้าสัตว์กินพืชชนิดนี้กินหญ้าสดและใบไม้เป็นอาหาร สัตว์หลายสิบตัวอาศัยอยู่รวมกันในบริเวณเดียว แต่แม้ว่าพวกมันจะออกหากินหญ้าตามลำพังตลอดวันเสียส่วนใหญ่ แต่พวกมันจะส่งเสียงติดต่อกันอยู่เสมอ ผ่านเครือข่ายเสียงสื่อสารนี้ทำให้พวกมันได้รับรู้ถึงตำแหน่งของกันและกัน และเตือนภัยถึงศัตรูที่อาจเข้ามา แต่ละกลุ่มครอบครัวได้รับการป้องกันโดยเพศผู้ที่ตื่นตัว บนเนินที่ลาดชันแห่งเดียวกันนี้ยังมีตัวแทนทะเลทรายอีกชนิดหนึ่งอาศัยอยู่ นิวเบียนไอเบ็กซ์ได้รับการยกย่องโดยราชวงศ์อียิปต์และรูปปั้นของมันอาจเผชิญหน้ากับโมเสสเมื่อเขาก้าวเข้าไปในพระราชวังของฟาโรห์ ไอเบ็กซ์ที่สามารถปีนหินได้อย่างคล่องแคล่วสามารถหนีขึ้นไปบนที่สูงได้ เพศเมียเขาสั้นและลูกๆจะรวมฝูงกันรวมทั้งสิ้นหลายสิบตัว เพศผู้รุ่นเล็กจะอยู่กับครอบครัวได้จนกว่าจะเติบโตเต็มที่ราวสามปี ด้วยถูกหล่อหลอมจากสภาพอากาศอันแห้งแล้ง ไอเบ็กซ์จึงกลายเป็นแบบอย่างหนึ่งของนักอนุรักษ์ ต่างจากวัวหรือแพะ ไอเบ็กซ์นั้นไม่กินพืชพันธุ์ที่มีอยู่อย่างจำกัดในทะเลทรายจนมากเกินไป และเมื่อน้ำหายาก คาดการณ์กันว่าพวกมันสามารถอยู่ได้จากความชื้นที่มีจำกัดในพืชเท่านั้น เพศเมียอาวุโสจะเป็นหูเป็นตาของชุมชน คอยมองหาผู้บุกรุกอยู่เสมอ เช่นเดียวกับกลุ่มวัยรุ่นที่พยายามอวดตัวต่อหน้าสาวสวย เพศผู้จะเรียงแถวกันเพื่ออวดอ้างถึงพละกำลังอันแข็งแรง และพวกมันจะลิ้มรสอากาศเพื่อดูว่าเพศเมียพร้อมหรือไม่ แต่มันเร็วเกินไป เพศเมียจะไม่พร้อมรับข้อเสนอของพวกมันจนกว่าจะถึงปลายฤดูใบไม้ร่วง ซึ่งเป็นเวลาที่มันจะครองคู่ ต่ำลงไปจากการแสดงออกนี้ที่เชิงเขา ภูมิประเทศเริ่มประหลาดขึ้นทุกที กว่า หนึ่งร้อย ล้านปีก่อน หุบเขาแห่งนี้เต็มไปด้วยน้ำ แต่ก่อนโบราณยังคงทิ้งชั้นหินทรายเอาไว้ มาถึงตอนนี้เมื่อเปล่าเปลือยต่อสิ่งต่างๆ สิ่งเชื่อมโยงต่อทะเลนั้นจึงถูกเปิดเผย ฟอสซิลมากมายทำให้พื้นผิวหินถูกบิดเบือนไป โชคดีสำหรับชาวฮิบรู โมเสสมีทางออกที่ยอดเยี่ยม เมื่อฟาโรห์ตามไล่พวกเขามาจนถึงปลายทะเลทราย องค์ศาสดาชูไม้เท้าขึ้น และแหวกทะเลออกเป็นสองฝั่ง ทะเลแดงนั้นไม่เหมือนกับแหล่งน้ำที่ใดในโลก เชื่อกันว่ามันได้รับชื่อเพราะสาหร่ายสีเขียวอมฟ้าที่เบ่งบาน ซึ่งเมื่อใกล้ตายจะเปลี่ยนทะเลให้เป็นสีน้ำตาลอมแดง เช่นเดียวกับนิ้วที่ยื่นยาว มันทอดอยู่ระหว่างแหล่งน้ำใกล้เคียงสองแห่ง นั่นคือทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและมหาสมุทรอินเดีย ทว่าการติดต่อระหว่างแหล่งน้ำทั้งสามนั้นจำกัด และสายพันธุ์ที่พบในทะเลแดง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีที่อื่นใดในโลก ความลับของน่านน้ำแห่งนี้ตั้งอยู่ในชุมชนปะการังที่หลากหลายที่สุดแห่งหนึ่งในโลก ปะการังที่แข็งที่สุดก่อตัวรวมกันเป็นแนวปะการัง ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของฝูงปลา เมื่อค่ำคืนโรยตัวลงมา น้ำใสกลับกลายเป็นสีฟ้าเข้ม เต่ากระหยุดมองหาอาหารและมองหาที่พัก เจ้าเต่าที่โด่งดังจากการนำกระดองไปทำเป็นเครื่องใช้นี้ อยู่มานานหลายล้านปีแล้ว แต่บัดนี้ประชากรของมันกลับลดลงอย่างน่าใจหาย ค่ำคืนนำนักล่าที่อันตรายที่สุดมาด้วย แม้ขณะหลับปลาก็ยังต้องป้องกันตัว
แค่โหลดแอป Doxilla วันนี้ รับสิทธิพิเศษ ดูฟรี เจ็ด วัน เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ เก้าสิบเก้า บาท โหลดเลยบน iOS และ Android
ปลานกแก้วตัวนี้พักผ่อนในชุดพรางตัว ระหว่างวันเกล็ดของมันจะเป็นสีเทาหม่น แต่ในเวลากลางคืนจะมีลายจุดออกมาซ่อนเร้นตัวมันในดงปะการัง ปลานกแก้วอีกตัวหนึ่งห่อตัวด้วยถุงนอน ทุกๆคืนมันจะสร้างเมือกออกมาคลุมกาย เพื่อจะช่วยบดบังกลิ่นและเป็นการขับไล่นักล่า เพื่อทำให้ศัตรูสับสน หมึกยักษ์สามารถเปลี่ยนสีผิวหนังให้กลืนไปกับสภาพแวดล้อม และมันยังสามารถเปลี่ยนลักษณะของผิวหนัง และแสร้งทำตัวเป็นก้อนหินบนพื้นทะเลได้อีกด้วย เมื่อโมเสสเดินผ่านทะเลแดง เขามุ่งหน้าไปสู่อนาคตที่ยังไม่แน่นอน และถ้าหากเขามองย้อนกลับไปที่ชายฝั่งเบื้องหลัง องค์ศาสดาอาจหวังว่าผู้คนของเขาจะแข็งแกร่งประดุจสัตว์ต่างๆในไซนาย นี่คือดินแดนของจิ้งจอกทะเลทราย มันวิวัฒนาการขึ้นมาเพื่อพบกับความท้าทายในทะเลทราย หูยาวนั้นช่วยกระจายความร้อนที่รุนแรง ฝ่าเท้าของมันปกคลุมด้วยขนซึ่งป้องกันจากทรายที่ร้อนระอุ สีขนอ่อนๆช่วยสะท้อนแสงแดดในเวลากลางวัน ขณะที่ความหนาของขนช่วยสร้างความอบอุ่นในยามกลางคืน ในช่วงบ่ายจัดเจ้าจิ้งจอกจะออกหาอาหาร และขณะที่แมลงเป็นส่วนประกอบหลักของอาหารของมัน มันจะจับเหยื่อตัวใหญ่กว่านั้นถ้าหากว่าสามารถทำได้ หนูทะเลทรายนั้นคงเป็นรางวัลชั้นเยี่ยม ประชากรที่แท้จริงแห่งทะเลทรายชนิดนี้ได้รับความชื้นที่ต้องการจากเมล็ดพันธุ์พืช และอาจอยู่ได้ตลอดชีวิตโดยไม่กินน้ำสักหยดเดียว ถ้าหากว่าคุณอาศัยอยู่บนผืนทราย การขุดให้เก่งนั้นเป็นทักษะที่ควรฝึกฝน และไม่มีใครทำได้ดีไปกว่าเจ้าจิ้งจอก มันสามารถขุดได้ลึกหลายเมตรภายในคืนเดียว ทว่าเจ้าหนูทะเลทรายก็เป็นสัตว์ที่ขุดได้เก่งกาจไม่แพ้กัน และเป็นนักเอาตัวรอดชั้นเยี่ยมอีกด้วย ตอนรุ่งสาง สัตว์ในทะเลทรายส่วนใหญ่ล่าถอยเข้าไปในโพรงหรือร่มเงาที่พวกมันหาพบ แต่ยังมีสัตว์อีกจำนวนหนึ่งยังรั้งรอที่จะอาบแดด เพื่อข่มขู่ฟาโรห์ โมเสสได้เปลี่ยนข้าหลวงของพระองค์ให้กลายเป็นงู และแน่นอนไม่มีสัตว์ชนิดใดจะเป็นที่หวาดเกรงยิ่งกว่างูในพระคัมภีร์ และยังไม่มีสัตว์ชนิดใดที่ปรับตัวเข้ากับความยากแค้นในทะเลทรายได้ดีไปกว่านี้อีกด้วย งูฮอร์นแอดเดอร์ที่สามารถประหยัดความชื้นได้อย่างวิเศษ โดยการปล่อยผงกึ่งแข็งสีขาวแทนที่การฉี่ เมื่อเทียบกับแอดเดอร์ในป่าดิบชื้น มันสามารถประหยัดน้ำได้มากกว่า หนึ่งร้อย เท่า เช่นเดียวกับสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิด มันไม่ได้ใช้อาหารสร้างความร้อนให้กับร่างกาย อันที่จริง แอดเดอร์ต้องการอาหารเพียง สองเปอร์เซ็นต์ ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดเท่ากัน และเมื่อถึงเวลากิน มันมักจะหันเหความสนใจไปที่สัตว์เลื้อยคลานแบบเดียวกัน เช่น กิ้งก่าหางหนามอียิปต์ แต่เจ้ากิ้งก่าตัวนี้มีอาวุธที่น่ากลัว นั่นคือหางหนามที่ช่วยป้องกันศัตรูได้ทุกชนิด เพื่อนบ้านผู้อ่อนโยนเช่นอากามาต้องอาศัยแสงอาทิตย์เป็นสำคัญ เช่นเดียวกับสัตว์เลือดเย็นทุกชนิด มันอาศัยแสงอาทิตย์ช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่น สีสันอันโดดเด่นของคู่ครองบ่งบอกถึงฤดูผสมพันธุ์ มันจะปกป้องเขตแดนและเพศเมียหลายตัว เจ้าอากามาเพศผู้ไม่ต้องกลัวกิ้งก่าหางหนาม เพราะกิ้งก่านั้นไม่สนใจทั้งคู่ครองของมันหรืออาหาร ขณะที่กิ้งก่าตัวอื่นกินแมลง อีกตัวหนึ่งนั้นกลับชอบกินพืชใบเขียว บรรพบุรุษของมันมีอาหารให้เลือกมากกว่า หลายล้านปีก่อน ไซนายเคยเขียวชอุ่มและสมบูรณ์ ห่างไกลจากยอดเขา ก้นแม่น้ำโบราณยังคงมีร่องรอยของยุคแห่งความบริบูรณ์ มันคือสถานที่ที่กล่าวกันว่าโมเสสได้เคาะน้ำออกจากก้อนหิน เรื่องราวในพระคัมภีร์สมัยโบราณ กาเซลดอกาจำนวนมากเคยท่องไปในบริเวณนี้ ทะเลทรายกำหนดให้สัตว์ต้องใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่จำกัด ดอก้าจึงลดขนาดร่างกายลงเพื่อให้เหมาะกับที่อยู่อาศัย ด้วยความสูงแทบมองไม่พ้นพุ่มไม้ และหนักราว สิบห้า กิโลกรัม มันเป็นกาเซลที่เล็กที่สุดชนิดหนึ่ง แต่ดอก้านั้นมีจำนวนลดน้อยลงไปด้วยเช่นกัน จากการลักลอบล่าสัตว์ทำให้ดอก้ากลายเป็นสัตว์หายากในอียิปต์ และพวกที่เหลือต่างก็คอยระวังตัว ด้วยการตื่นตัวอยู่เสมอ เพศผู้จึงเป็นตัวแรกที่มองเห็นผู้บุกรุก กาเซลดอก้านั้นไม่มีทางเลือกนอกจากหนีเข้าป่า นี่คือเจ้าแห่งดินแดน อูฐโดรเมดารี สามารถปรับตัวเข้ากับทุกสภาพในทะเลทราย ทั้งความร้อน พายุที่โหดร้าย และที่แย่ที่สุดก็คือการขาดแคลนน้ำ เงาที่เด่นชัดของมันแสดงให้เห็นหนอกที่พิเศษเพียงหนึ่งเดียว ชั้นไขมันหนานั้นเป็นระบบกักตุนอาหารภายในร่างกาย และภายในไขมันก็มีไฮโดรเจนกักตุนอยู่ เมื่อนำมาผสมกับออกซิเจนที่สูดเข้าไป มันจะช่วยให้อูฐมีน้ำและอยู่ได้นานเป็นสัปดาห์ แม้ว่ามันจะกินพืชต้นเตี้ยเป็นอาหารหลัก แต่อูฐก็ไม่เลือกกิน ริมฝีปากหนานั้นช่วยให้มันกินพืชทะเลทรายที่มีหนามแหลมคมได้ แต่เนื่องจากมันกินใบไม้เพียงน้อยนิดจากดงไม้ จึงทำให้ไม่เป็นภัยต่อพืชทะเลทรายที่เปราะบาง อูฐจะเริ่มมีทายาทเมื่ออายุได้สี่ปี หลังจากตั้งท้องนาน สิบห้า เดือน แม่อูฐจะดูแลลูกไปนานถึง สอง ปี เท้าที่กว้างและมีลักษณะคล้ายฟองน้ำช่วยให้มันทรงตัวอยู่บนทรายได้ แม้จะหนักถึงครึ่งตัน ขนตายาวและรูจมูกแคบ ช่วยให้พวกมันรับมือกับพายุทะเลทรายอันโหดร้ายของไซนายได้เป็นอย่างดี อูฐนั้นถูกเลี้ยงไว้ใช้งานตั้งแต่สมัยพระคัมภีร์ แต่มักจะถูกปล่อยให้อยู่ในทะเลทรายเป็นประจำเพื่อสร้างกำลัง กล่าวกันว่าภายในหนึ่งเดือน อูฐสามารถฟื้นกำลังได้หลังจากการเดินทางที่เหนื่อยยากแสนสาหัส หนึ่งเดือนในทะเลทรายสำหรับมนุษย์นั้นอาจมีผลถึงชีวิต ดังนั้นไซนายจึงเป็นดินแดนที่น่าหวาดหวั่นสำหรับโมเสสและชาวฮิบรู แต่สิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในเนินทรายและใต้เกลียวคลื่น คือโลกที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ ซึ่งเทียบได้กับป่าดิบชื้น โมเสสเองเคยได้เรียนรู้จากข้อกำหนดอันเคร่งครัดของทะเลทราย นั่นคือกฎแห่งความอยู่รอด หลายล้านปีที่ผ่านมา มันทำให้ไซนายกลายเป็นดินแดนแห่งปาฏิหาริย์
ด็อกซิล่าคืออะไร
ด็อกซิลล่าที่สุดของสตรีมมิ่งสารคดีพากย์ไทยดูได้ไม่จำกัดทุกที่ทุกเวลา โหลดเลย
ทุกที่ในโลกล้วนมีเรื่องราวเล่าขานและความสัมพันธ์ระหว่างกัน
โหลดแล้วนะ
Doczilla.